มึงตายอ้าย
เรียวกีแทงไก่เฮีย
ชิบหายแล้ว My brother
โอ้ย
赤。
โอ้โห
อาจารย์อาจารย์ โอ้ย อาจารย์ ไอ
โอ้ยเชี่ย้แม่ง
กูตายกูตาย
<laughs>
ไม่ตลกไปจริง
กูตายกูตาย
กูรีกับ
赤。
My brother ทำกูตาย แต่กูไม่แต่
กูเนี่ยราชาโจรสลัดไอ้โง่
なめた真似しやがって。まずはお前から殺す。
ราชาจะสลัด ราชาจะสลัดโกโจ
赤。挙式。紫。赤。
โอ้ย
ปั่นเลยพวกโง่ โกโจซักรีดไอ้เหี้ย
โกโจซักรีบ
青。赤。
ว่าขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยแหลกจังเลย
青。
ซักเลยไอ้เหี้ย
ว้า
赤。
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยพลาด
เอ้าไปไหนแล้ววะ
領域展開。無料空所。
เป็นคอ
อ่า
อสูรไอ้เหี้ย
赤。
<laughs> ชิบหายละ
อสูร ของเซนเอ้าเหี้ย
เอ้ยเอ้ย ดึงมาผิดคน
อืม แต่ขัดราชาโจรสลัดพวกนี้
แล้วมึงจะทำไม
赤。
ทำงี้ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
พลิก พลิก พลิก
อะไร
พลิก พลิก
<laughs> ตีข้อ
ไอ้เหี้ย ไอ้ลากไปหาเพื่อนนี่กูไม่ชอบเลย ยังไม่ตึงจะว่ามึงเล่นเฮียอะไรกันด้วย
ไอ้เรา ใจเย็นใจเย็นน้อง โอ้โอ้
ปตามะ
อึ๊บ ฮึบ
โอ้ย โอ้ โอ้ย ไอ้แพทเออดูด
พลิก
ไว้มูนไอ้สัตว์ไม่ช่วย
ตาย
ไอ้สัตว์
เหี้ยตัดคอศูนย์
ไอ้เหี้ยนี่
เสือฟาร์มลิง
ไอ้เหี้ยนี่บ้าไอ้เหี้ยนี่บ้าเกมไอ้ชิบหาย
ไม่รู้จักไฟ
โอ้โห กิน
ไอ้เหี้ยยี่นี่ด่ากูไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์
แป๊ดไอโอมันลงด่าไอพีกอะไอตอนไอพีกแม่งกดปิดคอมอะแม่งบอก
อะไร
acoustic as fuck กันแล้วก็ลงใน close friend
What the fuck
สัตว์ เอ้ยขัดเนี่ย
โอลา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 
มึงอะโอลาโอลาไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้
โอลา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 
น้อยเหี้ย
โอลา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 
กูรอดได้อยู่โอ้ยกูไม่รอด
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเด้งมาหากู โอ้
หายเลย
ไอ้เหี้ย กูเดี้ยงแล้ว อาจารย์ไก่แม่งโคตรแรงเลย
หายได้แค่นี้เลย
ไม่ไกล
ไม่สงสารมาหน่อยอะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวมาก อ้อนวอนขอความปราณีเยอะ
วิ่งอยู่ในสนาม
ไม่โคตรน่ากลัวเลย มึงคิดดูอาจารย์ใจตัวสีแดงวิ่งมาอะไรมึง
เขี่ยเขี่ยชิมนี่
โอ้ โอ้
กิมนี่
เชียผิดทาง
ไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ยขาดท่ากู
แล้วทำไมข้ากูหันหลังไว้เหี้ย
ทำไมท่ากูไม่โดนวะไอ้เหี้ย
เอ้า
โอ้
เชี่ย
โอ
ชิม้นี่
โอ้ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
เกมเหี้ย โอ้ยบิ๊กแบงแท็ก
ไอ้ไม่โดนได้ไงวะ
โอ้เชียนี่เจอกู
สัตว์ ตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โตว่าพลังไงสัตว์ แล้วทำไมมันต้องได้ร่าง พร้อมกันไว้อะ ไม่ไง
เชื่อเลยกับเคาน์เตอร์ห้องกูหาพ่อ
เอ้ยแล้วได้กับออเตอร์เขากูเอาก็
เชี่ย เชี่ย
เหี้ย ไอ้สัตว์
โอ้
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยเปิดมาโดนเลยสัตว์
โอ้ เปิดมาจับกูเลยเหี้ย เอากูลากกับพื้นเฉย
โอ้โห
เย้
อือหือ โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
เชี่ย ไอ้เหี้ย เชี่ยแม่ง
โอ้
เที่ยวแม่ง
เชี่ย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 
โอ้ย
เชี่ยเชี่ย
โอ้โห
ข้าสูนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีค่าจะสูงไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรวะทำไมมันวุ่นวายจังวะ
ดราก้อนบอลเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วก็โดนไงเหี้ย
ถามไม่แปลก
ไม่ถึงตอน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแผ่นรอง
เหี้ยเหี้ย ขัดกู แม่ง
กูก็ช่วยเก็บงานให้แล้วนะ โอ้
หลอก ไปใหม่ไปใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตายแน่เลยแก
โอ้ หลอก
พูดไม่โดนหายเลย
โอ้ยเหี้ยบิ๊กมัม โอ้ยเชี่ยไม่หันหลังไป
โอ้
ได้ยังมาเกเตคัตเต้มึงอะ
ยังไอ้เหี้ยก็เร็วไปแต่ก็ได้แล้ว
โอ้ยสุ โอ้โหลากากู
ไอ้ลิศขอพลังขอพลังเร็วๆ
ไม่มีพลังอะไรทั้งนั้น
กับกูจะตาย
โอ้โอ้ยขอบคุณมาก
โอ้ยเหี้ยเอาไอ้เหี้ยลิศไอ้สัส
เหี้ย
จะได้มันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
หลบหลบหลบหลีกแทรกซึม โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยลิศไอ้สัส หาย
เหี้ยโคตรชุเล่เลยสัส
เย็ดแม่
กูรู้
คือ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพีเมื่อกี้คือกูพยายามจะช่วยมึงเว้ยแต่กูเล็งแล้วแม่งไปหาไป
มึงไม่ขัดกูตายมาแล้วไอ้เหี้ย
มึงพยายามจะช่วยกูกูจะฆ่าไอ้แพทได้หลายรอบเลยเหี้ย
กูเล็งไอ้แพทแล้ว
ช่วยมึงไปสบาย
โอ้ช่วยกูไปสบายอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเลย
โดนอะไรวะเนี่ย
หลบได้อะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่
โอ้ กูกำลังเข้มเลย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตายไปเลยสัส
ใช่แล้วมึงก็ดูซะนี่คือ ซุปเปอร์ไซย่า
What the fuck
เย้ ไม่มีเพลงกลับมาแล้วอะ
เฮ้ยทำไมกูเดินไปขนาดนั้นวะเนี่ย
แข็งงาพ่อ
Yeah.
I'm doing my part แปลงโชว์เลย ใช่อะ
มีชีวิตได้นานสุดคนหนึ่ง30 วิอ่ะ
ก็มึงดูดิ
นี่คือนานแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
ดู ดิ
โอ้โห โอ้โหเหี้ย
โคตรแรง อะไรมันจะแรงขนาดนั้น
กูเองไง เฮีย หมดเวลาได้สนุกแล้ว
เร็วเร็วชิบหาย
เหี้ย
แพทเรามาสู้กันดีกว่า
หน้าซีด ตัดสินใครจะเป็นเจ้าแห่งความตาย มึงหรือกู
มึงใช่ไหม
มึงเสีย
กูตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จีจี ตายก่อน9 วิได้แหละ อุ้ยไม่โดนแต่กูตายแน่
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
50ครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
เกี่ยวนะ
ไอ้เหี้ยตัวแม่งต่อยทีเดียวครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
แต่กูโดนมีดตะกี้คือกูตายอ่ะแน่ๆ
ถ้าได้ extra second นะมึงนอนแน่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย มีดแม่ง35มั้งไอ้เหี้ย หมัด 50ไอ้สัตว์
เชี่ย ไม่ one shot combo ไม่ต้องใช้ combo อะ อ่ะโกคูก็ได้โกคู เทียซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่า
โอ้
โอ้โห
โหไอ้เหี้ย
มึงอะซุปเปอร์ไซย่า
ไอ้เหี้ย
ไม่ปล่อยให้ใช้เหี้ย
ไม่ปล่อยให้ใช้ไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอ้ยเหี้ยจะตายอยู่แล้วสัตว์
จริงเหรอ Bastard
โอ้ โห ว่ามึง
กูเห็นภาพเลยเหี้ย